ถ้าลูมิถามเพื่อนๆว่า ปราสาทขอมส่วนใหญ่หันหน้าไปทางไหน หลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ทิศตะวันออกใช่ไหมคะ เพราะนั่นคือทิศของดวงอาทิตย์ ทิศแห่งการเริ่มต้น และแสงสว่าง มันคือกฎเกณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถาปนิกโบราณ แทบไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนมานับพันปี แต่ที่นี่ ปราสาทหินพิมายกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่ต่างออกไปค่ะ เพราะปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ มันเหมือนกับว่า ที่นี่ตั้งใจจะหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วทอดสายตามองไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร และปลายทางของทิศนั้นก็คือ มหาปราสาทนครวัด คำถามที่น่าขนลุกก็คือ การที่ปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หันหน้าไปหาใจกลางจักรวาลอย่างนครวัดได้อย่างเป๊ะขนาดนี้ มันคือความบังเอิญทางภูมิศาสตร์ หรือมันคือความตั้งใจที่ถูกคำนวณไว้ตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาวางหินก้อนแรกลงไปกันแน่
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรื่องทิศทางแค่นั้นน่าประหลาดแล้วนะคะ ลูมิอยากชวนทุกคนมาลองมองภาพใหญ่ของปราสาทหินพิมายไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะที่นี่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแบบสุ่ม หรือสร้างไปตามสภาพภูมิประเทศเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ผังเมืองทั้งหมดถูกวางเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างแม่นยำ มีคูน้ำ มีบารายขนาดมหึมาล้อมรอบ ทุกอย่างดูเหมือนถูกขีดเส้นเอาไว้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยล่วงหน้า ก่อนที่หินก้อนแรกจะถูกวางลงไปซะอีก และที่น่าทึ่งที่สุดคือ จากพิกัดตรงนี้มีถนนโบราณที่ลากเป็นเส้นตรงยาวเหยียด เชื่อมต่อไปยังดินแดนศูนย์กลางอย่างกัมพูชา เพื่อนๆ คะ นี่ไม่ใช่แค่ถนนสำหรับเดินทางทั่วไปนะคะ แต่มันคือเส้นทางที่เชื่อมอำนาจ ความเชื่อ และจังหวะของโลกเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ เมื่อมองผ่านมุมนี้ พิมายจึงไม่ใช่แค่เมืองที่ตั้งอยู่ปลายสุดของอาณาจักร แต่มันคือโหนด หรือจุดเชื่อมต่อสำคัญของเครือข่ายอารยธรรมโบราณที่ถูกวางแผนมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ
ถ้าเรามองพิมายในฐานะโหนดของโลกภายนอกแล้วนะคะ ลูมิอยากชวนเพื่อนๆ ก้าวลึกเข้าไปมองโลกภายในของสถานที่แห่งนี้ดูบ้างค่ะ ชื่อของพิมายจริงๆ แล้วมีที่มาจากคำว่า วิมายะค่ะ ซึ่งถ้าจะให้แปลความหมายกันตรงๆ มันแปลได้ว่า สถานที่ที่ไร้ภาพลวงตา และนั่นอาจเป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ว่าทำไมปราสาทแห่งนี้ถึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อโอ้อวดพลังที่เกรี้ยวกราดของเทพเจ้า เหมือนอย่างเทวสถานขอมที่เราคุ้นเคยกัน เพราะพิมายคือพุทธสถานในนิกายมหายานค่ะ ที่เน้นความสงบ ความนิ่ง และการมองทะลุผ่านสิ่งสมมุติทั้งปวง ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตงานศิลปะที่สลักไว้บนก้อนหินที่นี่ดูนะคะ จะเห็นพระวัชรสัตว์ที่มีสีหน้าเรียบเฉย มั่นคง ไม่มีความอาวรณ์ในชัยชนะ หรือความเกรี้ยวกราดใด ๆ เลย มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่สลักไว้ที่นี่กำลังบอกเราว่า การหลุดพ้นที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการครอบครองอะไรเลยนะคะ แต่มันเกิดจากการวางทุกอย่างลงต่างหาก บางทีนะคะเพื่อนๆ พิมายอาจไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์เดินทางมาเพื่อหยุดดูความยิ่งใหญ่ของมันหรอกค่ะ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้เราได้หยุดตัวเอง ให้จิตใจได้นิ่งสงบลงชั่วครู่ ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางต่อไปยังศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น อย่างมหาปราสาทนครวัดค่ะ
ถ้าเราลองเอาทุกอย่างที่เราเห็นในพิมายมาวางซ้อนกันดูนะคะเพื่อนๆ ทิศทางที่หันไปหาทิศใต้ ผังเมืองที่ถูกวัดมาอย่างแม่นยำระดับมิลลิเมตร และความหมายที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่า วิมายะ ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแบบแยกส่วนเลยนะคะ แต่มันคือส่วนประกอบของสิ่งเดียวกัน เพราะพิมายอาจไม่ใช่แค่ปราสาทหินทั่วไปค่ะ แต่มันคือจุดเชื่อม จุดที่โลกภายนอกอันกว้างใหญ่ และโลกภายในที่เงียบสงบ ถูกตั้งจังหวะให้มาบรรจบกันพอดี ถ้าเราลองมองผ่านเลนส์ของ WorldGrid พิมายอาจกำลังทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศที่เงียบเชียบ มันไม่ได้ส่งเสียง ไม่ได้เปล่งพลังงานที่น่ากลัว แต่มันทำหน้าที่ประคองสมดุลของพื้นที่แถบนี้ไว้มานานนับพันปี และการที่มันหันหน้าตรงเป๊ะไปยังมหาปราสาทนครวัด มันอาจไม่ได้เป็นไปเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ หรือความจงรักภักดีของกษัตริย์องค์ไหนเลยก็ได้นะคะ แต่มันคือการเชื่อมต่อในระดับของจังหวะ ระหว่างจุดหนึ่งกับอีกจุดหนึ่ง บนโครงข่ายที่มองไม่เห็นของโลกใบนี้ต่างหากค่ะ บางทีนะคะ คนโบราณอาจไม่ได้พยายามจะควบคุมโลกใบนี้เลยแม้แต่นิดเดียว พวกเขาแค่เรียนรู้ว่า ถ้าอยากจะอยู่ร่วมกับระบบที่ยิ่งใหญ่และลึกลับนี้ให้ได้ เราต้องรู้ว่าควรจะตั้งพิกัดของตัวเองไว้ตรงไหน และปราสาทหินพิมายแห่งนี้ก็คือหนึ่งในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดตำแหน่งนั้นค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้ ลูมิอยากฝากคำถามเล็กๆ ไว้ให้เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ถ้าเรามองว่าปราสาทหินพิมาย คือการวางพิกัดเพื่อให้มนุษย์ได้หยุดตัวเอง และค้นพบสมดุล แล้วในชีวิตที่วุ่นวายของพวกเราตอนนี้ล่ะคะ จุดไหนคือวิมายะ หรือจุดที่ไร้มายาของเพื่อนๆ บางทีเราอาจจะไม่ต้องสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ เราแค่ต้องหาจังหวะของตัวเองให้เจอ และตั้งพิกัดหัวใจให้ตรงกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็พอค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ทุกคนได้เจอจังหวะที่สมดุลของตัวเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย